สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบุญยวย ชาแนล วันนี้พวกเราจะพามาเที่ยวกันที่เกาะกระดาน จังหวัดตรัง พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ เมื่อเรามาถึงเกาะกระดานนะครับ เราจะไปกันที่จุดแรกนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับ จุดที่ว่านะครับ จะตั้งอยู่ด้านหน้าที่ทำการอุทยานนะครับ ไปกันครับ เดินไปไม่ไกลนะครับ เกาะกระดานครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าชายหาดนะครับ จะทอดยาวนะครับ ทะเลก็น้ำค่อนข้างจะใสมากนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมบรรยากาศบนเกาะกระดานกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ จุดที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ จุดแรกนะครับ หัวมังกรนะครับ ที่เราจะมาถ่ายรูปกัน จุดที่2นะครับ ก็คือป้ายเกาะกระดานนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับ คือจุดที่3นะครับ เป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ ที่ใครขึ้นมาบนเกาะกระดานต้องมาถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับ ไม่งั้นแสดงว่ามาไม่ถึงเกาะกระดานนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้กันนะครับ วิวค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมหาดนะครับ ตั้งแต่บริเวณนี้ไปนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทนะครับ ทอดยาวไปจนสุดหาดเลยนะครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดไม่ประสงค์ไม่สะดวกมาพักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาแวะขึ้นมาถ่ายรูปตรงที่จุดที่เราพาไปชมกันนะครับ แล้วก็ไปยังจุดต่างๆนะครับ เป็นทัวร์นะครับ ทั้งไปดำน้ำดูปะการัง ไปถ้ำมรกตนะครับ แล้วก็แวะไปเกาะมุกนะครับ ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ส่วนวิธีการเดินทางมาเกาะกระดานนะครับ เราก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไว้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวปล่อยเพื่อนๆชมวิวเกาะกระดานก่อนกลับกันนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ